สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีวิธี 5 วิธีที่ทำให้คนรักของคุณ อยากอยู่กับคุณ ไม่ไปไหนไปนานๆนะคะ อย่างที่ทุกคนทราบก่อนบนพื้นฐานของความสัมพันธ์เนาะในความรักไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน เป็นชายหญิง เป็นชายชาย หรือหญิงหญิง ทุกสิ่งทุกอย่างในความรักสวยงามเสมอค่ะ แต่มีสิ่งหนึ่ง และมันอาจจะเป็นสิ่งเดียวก็ได้ที่ทำให้คงความสัมพันธ์ของคนสองคนอยู่ด้วยกันได้นานที่สุด เดี๋ยวเราลองมาไล่ลำดับกันดูนะคะ ข้อแรก ความเข้าใจค่ะ ก็คือในที่นี้คือหมายถึงว่า เราต้องทำตัวเป็นคนที่พร้อมเข้าใจเขาเสมอ ถึงแม้ว่าเราจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างไปจากเขาก็ตาม ลองเปิดใจเราดูบ้าง แล้วก็ลองเข้าไปอยู่ในโลกของเขาดูค่ะว่าสิ่งที่เขาคิดเห็นนั้นน่ะมันเป็นยังไง เหตุผลของเขาอะคืออะไร หรือบางทีแล้วสุดท้ายถ้าเหตุผลของเขา มันไม่ได้เหตุผลตรงตามใจที่เรานึกคิดแล้วผลลัพธ์ออกมาไม่ดีอย่างเงี้ย อย่างน้อยก็ทำให้เขาเห็นว่าเรา เชื่อมั่นในตัวเขาหรือเลือกฟังในความคิดเห็นของเขา อย่างน้อยที่มันดีที่สุดคือเราฟังเขาก่อน เคารพในความคิดต่าง แต่เราก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ บนความเข้าใจนะคะ เพราะว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างที่เรายอมเขาบ้างเนี่ย มันก็ทำให้ตัวคุณน่ะดูน่ารักในสายตาของเขาขึ้นมาเหมือนกันนะ อย่างน้อยเราจะดูเป็นคนที่ respect ในตัวเขา แล้วก็เป็นผู้หญิงที่น่ารัก น่าดึงดูด เป็นหนุ่มที่รู้สึกด้วยแล้วอบอุ่นหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ มันดูเป็นคนที่ใจกว้างพอที่จะรับฟังผู้อื่น มากกว่าที่จะเอาความคิดเห็นตัวเองเป็นใหญ่ ฟังสิ่งต่างๆที่เขาบอกอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนอย่างเช่นว่า เขา บอกคุณว่าเขาไม่ว่างนะ ตอนนี้ติดงานนะ ติดธุระด่วนมากเลย ตอนเย็นเราไว้คุยกันนะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าคุณสามารถที่จะอยู่โอเค พร้อมเข้าใจเขาจริง โอเค ตกลงไม่งอแง ไม่งี่เง่า ไม่รู้สึกแบบ เธอต้องอยู่กับฉันตลอดเวลา หรือว่ารู้สึกว่าขาดเขาไม่ได้ แล้วไม่เชื่อใจว่าสิ่งที่ตอนที่เขาหายไปเนี่ย เอ๊ะ ทำงานจริงไหม เกิดความระแวงว่าเขาไปกับใครหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ คือ ถ้าคุณเชื่อในสิ่งที่เขาบอก และตัวคุณเองมีเหตุผลมากพอที่จะรับฟังในสิ่งที่เขาสื่อสารกับคุณ พยายามบอกกับคุณ ถ้าคุณทำได้อะ เขาก็จะมองเป็นว่าคุณเป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ มีคุณค่าและคุณมีเสน่ห์มากนะ ในสายตาของเขาอะ เพราะคุณสามารถอยู่ ด้วยตัวคุณเองได้ และคุณเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงหรือเป็นหนุ่มที่รู้สึกน่าค้นหา รู้สึกว่าคนคนนี้แบบ มันน่าวิ่งไล่ตาม น่า ถนอม น่ารักษาไว้อย่างเงี้ย ไม่เหมือนคนอื่นที่พยายามถาโถมเข้ามา คนทุกคนนะคะ บนความสัมพันธ์เวลาเราคบใครอะ เราก็อยากได้คนที่แบบ เข้าอกเข้าใจ ไม่ใช่ว่า เข้ามาในความรักแล้วมาบั่นทอนจิตใจเราเพิ่มเติมบั่นทอนในความสัมพันธ์อย่างเงี้ยคงไม่มีใครอยากได้รูปแบบอย่างนี้หรอกถูกต้องไหมคะเนาะแล้วก็ต่อมานะคะข้อที่2ต้องเก่งทุกอย่าง เสมอไปก็ได้ค่ะบางอย่าง เราอาจจะมีบทบาทเราเก่งในบทบาทหน้าที่ที่เราทำในงานที่เราทำก็พอหรือเวลาอยู่กับเขาอย่างเงี้ยคนทุกคนก็อยากจะเป็นเหมือน เขาเรียกยังไงอะ เป็นแมวน้อยๆของแฟนของคนรักที่อยู่ด้วยแล้วจะมีความรู้สึกว่ามุ้งมิ้งด้วยกันมากกว่าที่จะแบบ อยู่ด้วยกันรู้บางคนในลุคเคยเจอเหมือนกันเหมือน เอาไม่ต้องเคยเจอก็ได้ค่ะ <laughs> ยอมรับตรงๆเหมือนตัวเองอย่างเงี้ย ในมุมความรักเป็นคนที่ อยู่การทำงานหรือว่าอยู่กับเขาอะเป็นโหมดเดียวกันเลยแล้วเขาจะเคยพูดกับเราว่า นี่รู้ไหมว่าอยู่ด้วยกันแล้วเผด็จการมากเลยอะ จริงๆยอมรับตอนแรกที่ได้ฟังอย่างเงี้ยค่ะยังรู้สึกเหมือนกันว่า เราไม่รู้ตัวแล้วเราไม่คิดว่าแบบมันจะเป็น ข้อเสียใหญ่ที่ทำให้เขารู้สึกจริงๆว่า มันเป็นปัญหาเราตกใจเพราะเราไม่คิดว่าเราทำเราไม่รู้จริงๆอ่ะเราไม่รู้ตัวเราเผลอไป มันไม่มีความอ้อน ไม่มีความออซ้อไม่มีความ เหมือนแฟนเขาทำกันนะคะมันอยู่แบบบางทีมันโตเกินไปมันโตเกินวัยด้วย character เราด้วย look เราที่อยู่แบบนั้นอะจริงจังไปซะทุกอย่างเลยเรื่องงานเรื่องความรักอะ เรียบคือเหมือนกันเป็นเส้นตรงไม่มีความแตกต่างเลยและอยากบอกทุกคนว่าการที่คุณทำตัวเก่งไปกว่าเขาซะทุกอย่างอะ มันเป็นการเหมือนทำให้เขารู้สึกอะในทางอ้อมนะว่า เขาอะรู้สึกต่ำต้อยมากเลยอะเขาดูไร้ค่าเขาไม่คู่ควรกับคุณอะไรอย่างเงี้ย บางทีคุณอาจจะมองว่าเรื่องเล็กน้อยๆแค่นี้หรอถึงทำให้มันแบบเป็นความรู้สึกเป็นความ รู้สึกนึกคิดที่ใหญ่สำหรับเขาได้อยากจะบอกว่าเป็นค่ะ เป็นมากด้วยแล้วมันสำคัญคือบางที ถ้าเราแบบเป็นฝ่ายที่แบบบอก ถ้าทุกอย่างว่าเราจัดการให้เขาได้หมดเราทำให้เธอได้นะนู่นนี่นั่นหมดแล้วเขาไม่มีบทบาทอะไรเลย ในการที่สามารถจะเหมือน ดูแลเรา คนทุกคนนะคะในความสัมพันธ์ของคนรักกันน่ะไม่มีใครที่เขาอยากได้ อยากแบบเป็นฝ่ายรับหรือเป็นฝ่ายให้อะตลอดเวลาอยู่ทางเดียวหรอกนะ มันต้องอยู่ กันแบบ ได้ดูแลซึ่งกันและกันมากกว่า เก่งได้นะคะแต่เก่งให้ถูกที่เก่งให้ถูกเวลาและรู้ว่าควรเก่งกับใครแค่นั้นเองทำตัวเป็นแบบแมวน้อยๆของเขาบ้างก็ได้ค่ะ มันจะดูแบบ ให้เขารู้สึกเขามีคุณค่าในตัวเองเมื่อเวลาอยู่กับคุณและอยากอยู่กับคุณเป็นนานๆด้วยเนาะ ข้อ3นะคะคือการเป็นผู้ฟังที่ดี คือจะบอกว่า มันอาจจะต้องแล้วแต่ คู่ ของแต่ละคนด้วยนะคะ ของคุณว่าเขาเป็นคนยังไง บางคน ชอบที่จะมีคนแค่คอยรับฟังเฉยๆ โดยที่เราไม่จำเป็นที่ต้องพูดอะไร เพียงแค่ให้กำลังใจเขารับฟังเขาแค่นั้นก็พอ เพราะว่าบางคนเขาต้องการแค่นั้นจริงๆ อย่างเงี้ยค่ะ คือบางทีบางอย่างเหตุผลมันไม่ได้มีหรอก จริงๆนะ แต่มันอยู่ที่คู่ของคุณเป็นคนยังไงด้วย หรือถ้าเขาชอบที่จะเหมือนกับมีคนรับฟังและช่วยเขาแก้ปัญหาอย่างเงี้ย คุณก็โอเคเป็นที่พึ่งตรงนั้นให้เขา เป็นที่ปรึกษาให้เขา เป็นคนที่คอย support เขาอย่างเงี้ยค่ะ มันจะคล้ายๆ มันจะไม่เหมือน แต่มันจะไม่เชิงกับข้อที่แล้ว ที่บอกว่าไม่ต้องเก่งซะทุกเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถเก่งในเรื่องอย่างเงี้ยได้ เวลาที่เขามีปัญหาอะไรอ่ะ ให้เรารู้สึกว่าเราอ่ะเป็นคนนึงนะที่ อยู่ในทุกโมเมนต์ของเขาอ่ะ ทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าอยู่กับ เราอ่ะ เขาอ่ะมีความสุขที่สุด เราเป็นทุกๆอย่างกับเขาอ่ะ ช่วงนี้อะค่ะ คือช่วงทำคะแนนที่ดีที่สุดเลย ในความสัมพันธ์นะ ถ้าคุณกำลังรู้สึกจีบใคร หรือคุณกำลังเหมือนกับว่าอยู่ในความสัมพันธ์ หรือคบกับใครอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ยสำคัญมาก ช่วงโปรโมชั่นน่ะ ทุกคนน่ะ สามารถมีความสุขสร้างความสุขด้วยกันง่ายๆอยู่แล้วล่ะ เซอร์ไพรส์โอกาสพิเศษนู่นนี่นั่น แต่ถ้าคบกันไปนานๆในความสัมพันธ์ที่แบบเรามองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนคู่ชีวิต หรือระยะยาวที่เราอยากฝากชีวิตไว้กับคนนี้อะค่ะ สำคัญมาก คือการที่ต้องร่วมทุกข์กับเขาด้วยในบางครั้งเนาะที่ต้องเจอนะคะ และขอเสริมว่าอย่าเปิดช่องหรือโอกาสให้ใครเข้ามายืนแทนที่คุณในโมเมนต์นี้นะคะ อย่าให้เขารู้สึกว่าคนอื่นนะทำให้เขาสบายใจมากกว่าอยู่กับคุณ สำคัญมาก ต่อมานะคะ ข้อ4 คือการให้เกียรติ ข้อนี้จะเป็นข้อที่สำคัญมากๆสำหรับคู่ที่คบกันไปแล้วหลายๆปีเนาะ 2-3 ปีขึ้นไป หรือ ความรัก หรือในความสัมพันธ์ที่ความรักกำลังอยู่ตัวอย่างเงี้ยค่ะ การให้เกียรติเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก สำหรับทุกคู่เลยนะ เพราะว่ามองว่าจริงๆแล้วอ่ะ บางคนพอรู้จักกันไปนานๆ เหมือนที่เรารู้กันความเป็นตัวเองมัน จะโผล่ออกมาค่ะ คนเรามันอยู่ได้ไม่นานหรอกเนาะ โปรโมชั่นมันก็หมดอะไรเงี้ย มันจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น จนบางครั้งบางทีนะ เราอาจจะไม่ตั้งใจ แต่เราเผลอทำให้เขารู้สึกไป ว่าเราแบบแคร์เขาน้อยลง ด้วยคำพูดบ้างแหละ หรือเช่นเวลาอยู่กับเพื่อน เราแสดงท่าที ว่าเขา ไม่เก่ง เราขู่เขาต่อหน้าเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลย เพราะว่ายังไงเขาจะคิดได้ว่าทำไมคุณถึงไม่ให้เกียรติเขาเหมือนที่เขาให้เกียรติคุณ มันเป็นอะไรที่มันไม่ได้โชว์เหนือเลยนะเรื่องเนี้ย มีหนำซ้ำมันยังมองให้คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนที่ ไม่น่ารักเลยอะไม่น่ารักมากๆอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้ดูโชว์ power อะไรเลย ข้อนี้เป็นข้อต้องห้ามให้ทุกคนระวังนะคะ หรืออีกมุมนึงเวลาอยู่กับเขาสองคน เข้าใจเวลาอยู่กันนานๆมันต้องมีบ้างทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นเรื่องปกติ แต่เวลาทะเลาะกันพยายาม control อารมณ์ตัวเองอย่าให้ตัวเอง ให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลจน control ไม่ได้แล้วเผลอ ในการที่ว่าเขาด่าเขาหรือหนักถึงขั้นที่ใช้คำไม่สุภาพ เพราะบางอย่างในเรื่องแบบนี้ถ้าเป็นสำหรับมุมมองผู้หญิงนะคะ มันสำคัญมาก มันเหมือนกับกลายเป็นว่าแบบ ทำไมตอนเราคบกันคุณเป็นแบบนี้คุณดีมากเลยแต่เวลาคุณโมโหอะ ทำไมคุณถึงเป็นเหมือนอีกคนหนึ่งที่ฉันไม่รู้จัก อย่าทำให้เขารู้สึกแบบนั้น เพราะต่อให้คุณทำดีมาทั้งหมดตลอดชีวิต 99% ของคุณดีหมด แต่คุณเสียกับเรื่องแค่หนึ่งข้อนี้ข้อเดียว มันอาจจะเป็นวาระสุดท้ายของคุณเลยก็ได้ ที่เขาตัดสินใจจะเลือกเดินออกจากชีวิตคุณไป แคร์ใจเขามากๆ แล้วก็ให้เกียรติเขาเยอะๆนะคะ เพราะมันคือการแสดงออกความรักในรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ ข้อนี้ถือเป็นข้อที่สำคัญมาก บนความสัมพันธ์ของชีวิตคู่ บนความสัมพันธ์ของ ความรัก ของใครหลายคน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงการเริ่มต้นของใครหลายๆคน หรือเป็นความสัมพันธ์ของฉันสามีภรรยาที่แต่งงานกันแล้วนะคะ นั่นคือสเปซพื้นที่ ที่เราควรมีให้แก่กัน เพราะมันจะนำมาซึ่งความสบายใจในระยะยาวที่เราคบกันค่ะ สำคัญมาก ไม่มีใครที่อยากอยู่กับคนคนหนึ่ง แล้วรู้สึกว่าคนคนนี้ เหมือนเป็นภาระทางความรู้สึกของเขาที่เขาต้องมาคอยดูแล และเราเองรู้สึกว่าเรา ต้องพึ่งพาเขาตลอด เราดูแลตัวเองเราเองไม่ได้เลย หวังที่จะให้เขาดูแลสัตว์ไปหมดทุกอย่าง หรือแม้แต่ ตามจิกเขา ตามโทรหาเขา ไม่เชื่อใจเขา ไม่เชื่อมั่นในตัวเขา ในสิ่งที่เขาแบบ ทำให้คุณน่ะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะพื้นฐานของความรักโดยเบสิกแล้วก็คือมันก็ต้องมีความไว้เนื้อเชื่อใจ เพราะถ้าคุณทำสิ่งนี้หรือมีให้เขาไม่ได้ มันอาจจะเป็นอย่างที่บอกมาเป็น เขาเรียกว่าก้อนหินเล็กๆที่สะสมไว้อะค่ะ มันรอวัน แบบปะทุออกมาหรือระเบิดออกมาเหมือนกัน เพราะว่าทุกคู่ในทุกความสัมพันธ์ต่อให้คบกันนานแค่ไหนเขาก็อยากได้ความสบายใจ เขาอยากมีสเปซของเขา ไปเล่นเกม เตะบอลกับเพื่อนได้ ไปมี activity อะไรที่เขาอยากทำเองในมุมส่วนตัวของเขาบ้าง โดยที่เราไม่ต้องตามติดเขาแจ หรือเขาก็คาดหวังให้คุณมีโลกของคุณได้บ้าง คุณสามารถไปสังสรรค์กับเพื่อนได้นะ คุณสามารถไปดูหนัง ไปกินข้าว หรือคุณสามารถทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองได้ โดยที่ไม่ต้องรอคอยหรือพึ่งแต่เขา เพราะถ้าคุณทำได้ เขาจะมองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งมากนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่รู้สึกรักตัวเองเป็น รู้คุณค่าของตัวเอง โดยไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ตามเขา หรือว่ารอคอยความคาดหวังจากเขาอะค่ะ บนความสัมพันธ์เนี่ยคงไม่มีใครหรอกที่ไม่อยากได้ความสบายใจ หรืออยากเป็นคนที่รู้สึกต้องแบก อะไรไว้แบกความรู้สึกของความรักไว้ทั้งหมดอะเพราะจริงๆแล้วความรักที่ดี คือการที่เรามีความสบายใจให้แก่กันและกันค่ะ เรามาเติมเต็มกัน ไม่ใช่เพื่อมาดึงความสุขให้หายไปจากชีวิตของใครคนหนึ่ง เรามาเติมเต็มให้เขา ให้เขามีความสุข ไม่ใช่ว่าเรามองว่าเราโอเคเขาอาจจะมาเติมเต็มในส่วนที่เราขาดนั้นส่วนหนึ่งแต่ไม่ได้หมายความว่าเรา ถือวิสาสะไปดึงความสุขทั้งหมดที่เขาจะมีให้กับตัวเองบ้างมาเป็นของเราทั้งหมดอะ รักเขาต้องอยากเห็นเขามีความสุขมีพื้นที่ในโลกของเขาและมีพื้นที่ในโลกของเราค่ะ ถ้าคุณทำได้นะมันจะเป็นอะไรที่ ความรักนี้จะมีแต่ความสุขความเข้าใจความสบายใจและสามารถให้คุณมีชีวิตคู่ที่อยู่ด้วยกันไปยืนยาวนานๆเลยเพราะต่อให้คุณตั้งสเปคไว้สูงมากเท่าไหร่ ที่สุดบนสำคัญของความรักแล้ว เชื่อเลยว่าคนส่วนใหญ่ที่นั่งฟังอยู่ในที่นี้ก็คงคิดเหมือนกันคือ อยากได้ความรักที่มีความสบายใจและความเข้าอกเข้าใจ และคุณจะสามารถดูแลความรักของคุณได้ให้คนที่คุณรักอยู่กับคุณไปนานเท่านั้น ให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของเขา ที่เขารู้สึกขาดไปไหนไม่ได้และอยากมีคุณอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยไปนานเท่านั้นนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนที่ฟังอยู่จะพบเจอกับความรักที่ดีที่กำลังเข้ามา หรือคนที่มีคนรักอยู่แล้วก็ขอให้ความสัมพันธ์ราบรื่น คงความรักไปด้วยกันยาวนานนะคะเป็นกำลังใจทุกคนที่มีความรักเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เห็นความรักสวยงาม สวัสดีค่ะ